รายการต่อไปนี้เป็นผลงานของนักศึกษาในรายวิชา DI 314 การผลิตสื่อดิจิทัลขั้นสูง หลักสูตรสื่อดิจิทัลและการสร้างสรรค์ เป็นความร่วมมือระหว่างช่องบางพูนแคมปัส และคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต คุณผู้ชมสามารถกดไลค์ กดแชร์ หรือกดคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ
และนี่คือ Squid gang รายการที่มีคนแกล้งแซงเป็นคนดี ผมได้นำเหล่าทหารกล้าทั้ง 5 คนมาทำภารกิจร่วมกัน นำโดยหมายเลข 001 1 ทิติพล เขาก็คือ editor มือหนึ่งของเมืองไทย ที่จะสร้างความบรรลัยกันในทีมนี้ ฮ่าฮ่าฮ่าหมายเลข 2 พี่เบิ้ล 002 เขาเนี่ยเป็นช่างสักไม่ว่าจะองค์ทรงนารายณ์เขาสักได้หมด ฮ่าฮ่าฮ่าหมายเลข 3 คุณอ้ำหนุ่มเลสซิ่งตัวจริงเพิ่งไปแข่งมาด้วย ถ้าเกิดใครดูนะ หมายเลข 004 พี่ม่อน <laughs> เรื่องผ้าม่านต้องไว้ใจเขาเลยพี่ม่อน หนุ่มขายผ้าม่าน มือเทพ หมายเลข 005 จัมโบ้นันทวัฒน์เขาน่ะสุดยอดเรื่องการ stream เกมเนี่ยปัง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 เขานี่อันดับหนึ่งของวงการ พวกเขาทั้ง 5 ต้องมาทำภารกิจด้วยกัน เพื่อชิงเงินรางวัลคนละ 1,000 บาท แต่เดี๋ยวก่อน ไม่น่าเชื่อ เรามีคนแกง1ใน 5 พวกเขาจะเป็นคนที่ทำภารกิจล้มเหลวและเอาเงินทั้งหมดไป ต้องมาลุ้นกันว่า ใครคือคนแกง เฮ้ย ฉันฝากนายไปแกงพวกนั้นด้วย <laughs>
มันจ้าซะเหลือเกิน
เกม แกะยากันยุง
เรื่องการแกะยากันยุงนี่ผมเชี่ยวชาญ
ไม่ยากครับปกติแกะประจำอยู่แล้ว
ยากันยุงอะครับ
หอยแครง แกะบ่อย
เพราะว่าผมฝึกทำอยู่แล้วที่บ้านแกะทุกวัน
ผมเชี่ยวชาญ อันนี้ที่ผมได้นะมันแกะยากมากเลยครับ
กวนสมาธิผมมากเลยผมเป็นคนที่แบบว่ามีสมาธิสูงไงโฟกัสตลอดกับเวลาทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบมีคนมายุ่งเงี้ยเขาไม่ค่อยชอบ
ตอนแรกอะผมมั่นใจว่า ม่อนเป็นตัวแกงแน่นอน จังหวะที่เขาสอนแล้วเขาดูแบบเหมือนเขาแกล้งแตกอะ
ก็รู้สึกเขาคิดผิดครับ ผมไม่ได้แกล้งครับ ผมคนซื่อ
เกมสะพานปิงปอง
3, 2, 1, go!
เกมสุภาษิตผิดหนึ่งคำ
คุยใครครับเนี่ย
เพื่อนพี่เหรอ
ฉันจะไปตามฝัน
君の虜になってしまう。
คนเก่งๆของผมผมต้องเล่นเกมที่มันมูลค่ามันเป็นล้านอะ
ใช่แล้วครับ คุณโดนผมแกล้ง
จบ